ค่ำคืนแห่งมาฆปุรณมีบูชา สัญญาณแห่งสันติสุขด้วยธรรมอำไพ ค่ำคืนที่จุดต่อเปลวไฟ จุดต่อด้วยดวงใจแห่งความรักในพระพุทธศาสนา และปรารถนาให้ชาวโลกพบกับสันติสุขภายในที่แท้จริง ขอเชิญชาวพุทธทั่วโลกร่วมงานวันมาฆบูชา ผ่านช่องทางออนไลน์ Application Zoom ณ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ร่วมกันจุดโคมมาฆประทีปนับล้านดวง ถวายเป็นพุทธบูชา ท้องฟ้าสว่างด้วยแสงจันทร์ ลานธรรมสว่างด้วยแสงไฟ กลางใจสว่างด้วยแสงธรรม